คุณแม่อายุเท่าไหร่แล้วคะปีนี้
เดือนหน้านี้หกสิบเก้าเต็ม
พวกเราสองคนนั้นสามสิบห้าดูหน้าดูไปบอกเลข
เมื่อกี้ที่คุณแม่กินไปทุกคนจะเห็นว่าคุณแม่กินกี่เม็ดต่อวัน
สองเม็ดเช้าสองเม็ดเย็น
สองเม็ดเช้าสองเม็ดเย็นกินกับไม่กินต่างกันยังไงความกระปรี้กระเปร่ายังไงบ้าง
อืม ใช่ ความแตกต่างนี่ชัดมากคือไม่ว่าจะเป็นการเดินการวิ่งเราจะอาการหอบจะน้อยลงแล้วระยะเวลาในการวิ่งการเดินเนี่ย
อืม อืม อืม
ได้นานขึ้นกว่าเดิม
เลี้ยงหลานได้ง่าย
อืม
อ่าอุ้ยสบายมากเลย
ขึ้นไหม
เนาะสดใสแล้วไปหาหมอมาล่าสุดตรวจโรคหมอว่าไง
นะคะ perfect หมด
ไม่มีโรคเลย
นะคะ ไม่มีโรคไม่มีความดันไม่มีเบาหวานไม่มีคอเลสเตอรอลโอ้นี่บอกเลยถ้าตอนไม่ทานนี่แห้งแห้งจนขึ้นเป็นคันอะขุย
เบาหวาน หรอ นะขึ้นเป็นขุยที่แขน
นี่ดีมากเลย
ขุยที่แขนตอนนี้
เนี่ยนะ
อะผิวดีมากผิวดี
ไม่มีแล้วจะจะรู้เลยว่าลื่นๆ
คุณแม่ผิวดี ลื่น
ใช่สำหรับคน
เออ
ปกติผู้ใหญ่จะสากจะสาก
หกสิบเก้าเนี่ย
เออ
ได้ขนาดนี้ต้องต้องถือว่าดีมากที่เห็นชัดมากเลยริ้วรอย
จะแตก อืม ริ้วรอย
เออ ริ้วรอยเนี่ย
ว้าว
แทบจะไม่มีเลยเกือบเจ็ดสิบเนี่ยแทบจะเป็นไปไม่
โอ้
มันมันเหมือนสร้างเนื้อขึ้นมาได้เลย
ได้ที่จะไม่มี
นะ
มันมัน
อ่ะมันสร้างเซลล์เนื้อขึ้นมาได้เลย
มันเหมือนเออมันเหมือนกระตุ้นการสร้างเออ
เหมือนฉีดสเต็มเซลล์
เออ
ถูกต้องถูกต้องเหมือน
อืม
อืม
ฉีดสเต็มเซลล์
เหมือนแม่ไปฉีดสเต็มเซลล์แต่ไม่ต้อง
เหมือนเหมือน
เออ
ฉีดแค่กินเข้าไป
แต่ไม่ต้องฉีดเออ
เออไม่ผ่านการฉีด
นะคะ
ไม่หาหมอใดๆ
ไม่มีไม่เลยไม่เคย
มีฟิลเลอร์โบท็อกไหม
ไม่เคยค่ะกลัวเข็ม
ไม่มี
ไม่มีจริงๆไม่มีคือไม่มีจริงๆ
กลัวเข็มอย่างมาก
เราก็คือกินอะไรอย่างเงี้ยแหละ แค่เนี้ยสองเม็ดเช้าสองเม็ดเย็นใครเริ่มป่วยแล้วให้กินไปเลยสี่เม็ด
อืม สองเช้าสองเม็ด สี่เช้าสี่เย็น
แก้อักเสบข้างในจริง
ถูกต้องมันเข้าไปซ่อมได้หมดเลยเป็นตัวเดียวในโลกนะที่ซ่อมได้
ๆอืม ลด
อ่า
ค่ะ